ในค่ำคืนเดือนมืด หลี่อีกำลังฝึกกระบี่อยู่ในสวนลับของตำหนักท่ามกลางความเงียบสงัด จู่ๆเขาก็สัมผัสได้ถึงเงาที่เคลื่อนไหวอย่างรวดเร็วอยู่บนหลังคา หลี่อีชักกระบี่ในมือออกมา เตรียมพร้อมรับมือ การต่อสู้จึงเริ่มต้นขึ้น จอมยุทธรับจ้างที่ถูกส่งมาจากองค์ชายใหญ่ เคลื่อนไหวได้อย่างรวดเร็วและร้ายกาจ ฝีมือของเขาเหนือกว่าหลี่อีมาก ทำให้หลี่อีต้องตั้งรับอย่างยากลำบาก หลี่อีสู้ไม่ได้ เพราะจอมยุทธผู้นี้มีวันยุทธสูงกว่ามาก ในระหว่างที่หลี่อี้พลาดท่า องครักษ์เซินวีก็ได้เข้ามาช่วย
เจ้ามาได้ยังไง
ข้าเห็นคนสนิทขององค์ชายใหญ่ กำลังทำการอะไรบางอย่าง ข้าเลยสะกดรอยตาม ถึงรู้ว่าองค์ชายใหญ่กำลังคิดแผนรอบสังหารท่าน
แล้วพี่รองล่ะ
องค์ชายสามถามขึ้นมา ทั้งสองมองหน้ากันแล้ว มุ่งหน้าไปตำหนักองค์ชายรอง ในขณะที่องค์ชายรองอยู่ในตำหนัก จอมยุทธรับจ้างกำลังเตรียมลอบเข้ามา แต่เซินอิวเข้ามาช่วยไว้ได้ทัน
องค์ชายท่านไม่เป็นอะไรใช่ไหม
เซินอิวถามด้วยความเป็นห่วงและคิดถึงองค์ชายรอง
ข้าไม่เป็นอะไร
องค์ชายรองมองหน้าเซินอิวแล้วทั้งสองก็โผกอดกัน โดยมีองค์ชายสามยืนมองอยู่ สักพัก แล้วพูดขึ้นมาว่า
เซินอิ๋วเจ้ารีบไปเถอะ ถ้าทหารในวังมาเจอเขาเจ้าจะเดือดร้อน
หลังจากนั้นเซินอิวก็รีบออกไป ในขณะที่เซินวีกำลังลอบหนีออกจากวัง จอมยุทธรับจ้างก็ดักรออยู่
เจ้านี่ยุ่งไม่เข้าเรื่อง
มันเป็นหน้าที่ของข้าที่ต้องดูแลองค์ชาย
แต่ใครที่ขวางทางภารกิจของข้า ไม่เคยมีใครรอดกลับไปได้
ถ้าเจ้ายังอยากมีชีวิตอยู่ ก็รีบไปเสียดีกว่า
หวัดดีนะก็ไปลงนรกเสียเถอะ
ทั้งสองคนได้ต่อสู้กัน แต่สุดท้ายจอมยุทธรับจ้างก็ต้องพ่ายแพ้ให้กับความสามารถที่เหนือกว่าของเซินวี หลังจากจัดการจอมยุทธรับจ้างเรียบร้อยแล้ว เซินวีก็ได้ออกจากวังไป หลังจากรอดพ้นจากการลอบสังหาร เช้าวันรุ่งขึ้น หลี่อี้รีบเข้าเฝ้าฮ่องเต้เพื่อกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดที่เกิดขึ้น ฮ่องเต้หลี่เทียนยง เมื่อได้ยินเรื่องราวทั้งหมดก็โกรธจัดและสั่นสะท้านไปทั้งร่าง ฮ่องเต้เรียกองค์ชายใหญ่ หลี่หวินเจ๋อเข้ามาในท้องพระโรงทันที หลี่หวินเจ๋อเดินเข้ามาด้วยสีหน้าเรียบเฉย ราวกับว่าไม่ได้รู้เรื่องราวใด ๆ เลย
เจ้าทำอะไรลงไป
ลูกทำอะไรผิดหรือพะยะค่ะ
อย่ามาแสงทำเป็นไม่รู้เรื่อง เจ้าส่งคนไปหลอกสังหารน้องชายของเจ้า เจ้าต้องการอะไรกันแน่
ทำไมเสด็จพ่อถึงมากล่าวหาลูกโดยไม่มีหลักฐาน
พี่ใหญ่ท่านยังไม่ยอมรับอีกหรือ
ไหนล่ะ หลักฐาน ถ้าข้าทำจริงๆ เจ้าก็ต้องมีหลักฐานอย่ากล่าวหาข้าลอยๆ
เสด็จพ่อลูกขออนุญาตให้เซินอิวเข้ามาที่นี่ได้ไหมพะยะค่ะ
งั้นก็ไปตามเซอร์นิวมา
สักพักใหญ่เซินอิวก็เข้ามาพร้อมคนสนิทขององค์ชายใหญ่ องค์ชายใหญ่เห็นคนสนิทของตนถึงกับเริ่มหน้าเสีย
พูดความจริงออกมา ให้หมดต่อหน้าฝ่าบาท ถ้าเจ้าพูดปดแม้ แต่คำเดียวเจ้าคงรู้นะ ว่าจะเกิดอะไรขึ้น
ทั้งหมดเป็นแผนขององค์ชายใหญ่พะยะค่ะ ข้าทำไปเพราะคำสั่งขององค์ชายใหญ่
เมื่อถูกคาดคั้นเช่นนั้น เหลียวหวินเจ๋อจึงตัดสินใจสารภาพออกมาทั้งหมด
ก็เพราะท่านคนเดียว เสด็จพ่อ ความลำเอียงของท่านทุกอย่างควรจะเป็นของลูก แต่ท่านกลับมองข้ามลูก
องค์ชายใหญ่ระบายความในใจทั้งหมดที่อัดอั้นมานาน เขาเล่าถึงความรู้สึกที่ถูกมองข้ามมาโดยตลอด และความต้องการในอำนาจที่ทำให้เขาต้องทำเรื่องเลวร้ายต่างๆ นานา ฮ่องเต้ได้ยินดังนั้น ก็หมดสิ้นความอดทน พระองค์ลุกขึ้นจากบัลลังก์อย่างช้าๆแล้วเอ่ยว่า
เหวินโจวตั้งแต่เล็กจนโตจะมีความทะเยอทะยานอยากจะมาก เกินไปบ้าอำนาจใช้แต่อารมณ์ ข้าพยายามมองข้ามสิ่งเหล่านั้น เพราะคิดว่าวันหนึ่งเจ้าจะคิดได้ แต่นี่ถึงกับลอบสังหารพี่น้อง แบบนี้ข้าคงให้อภัยเจ้าไม่ได้จริง
ฮ่องเต้ตัดสินใจสั่งขังลือมองชายใหญ่ในตำหนักร้าง ส่วนคนสนิทนำไปขังคุกก่อน มีคำสั่งต่อไป และประกาศแต่งตั้งองค์ชายสามหลี่อีให้เป็นองค์รัชทายาทหลังจากเหตุการณ์ทั้งหมดสงบลง ฮ่องเต้ก็ให้ขันทีไปตามองครักษ์เซินวีมาเข้าเฝ้า ฮ่องเต้มองเซินวีด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความรู้สึกที่หลากหลาย
เซินวี เจ้าทำความดีความชอบไว้มากมาย แต่ข้าก็คืนตำแหน่งให้เจ้าไม่ได้ และเรื่องระหว่างเจ้ากับองค์ชายรอง ข้าก็รับไม่ได้เช่นกัน เพราะอย่างไร ราชสำนักก็ไม่ยอมรับ
เซินวีคุกเข่าลง
ข้าน้อยเข้าใจดีพะยะค่ะ
แต่ในฐานะที่เจ้ามีความดีความชอบ ข้าจะให้โอกาสเจ้าและวินเอ๋อได้เลือก ถ้าวินเอ๋อเลือกไปกับเจ้า เขาจะถูกปลดจากตำแหน่ง และเนเทศห้ามกลับวัง แต่ถ้าเขาเลือกอยู่ที่นี่ เจ้าสองคนก็ไม่สามารถที่จะเจอกันได้อีก
เซินวีเงยหน้าขึ้นมองฮ่องเต้ด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความซาบซึ้ง เขาไม่คิดว่าฮ่องเต้จะให้ทางเลือกที่ดีที่สุด เท่าที่ความเป็นไปได้ให้กับพวกเขา
ถึงแม้เจ้าจะมีความดีความชอบ แต่มันก็มาหักล้างกันไม่ได้ กับสิ่งที่เจ้าได้ทำลงไป
ในเวลาเดียวกัน ขันทีก็ไปแจ้งเรื่องราวทั้งหมดให้องค์ชายรอง หลี่เหวินทราบ หลี่เหวินรู้สึกประหลาดใจกับทางเลือกที่ได้รับ เขารู้ดีว่าหากเขาเลือกที่จะอยู่ในวังต่อไป ก็คงไม่เป็นการดีแน่ เพราะเรื่องราวของเขากับเซินอิวอื้อฉาวไปทั่ววัง แต่ถ้าเขาเลือกที่จะไปกับเซินอิวเขาก็จะกลายเป็นสามัญชน และไม่มีโอกาสกลับวังมาได้อีก ไม่ว่าจะเลือกทางไหนก็ล้วน แต่ทำให้องค์ชายรองรู้สึกลำบากใจฮ่องเต้กับเซินอิ้วมาหาองค์ชายรองถึงตำหนัก เพื่อมาฟังคำตอบด้วยตัวเอง
เหวินเอ๋อเจ้าตัดสินใจหรือยัง
เออ ลูกตัดสินใจแล้วพะยะค่ะ ลูกขอไปกับเซินอิว เพราะลูกคิดว่าถึงลูกอยู่ที่นี่ต่อไป ก็ทำให้เสด็จพ่อเสื่อมเสียพระเกียรติ
แล้วแต่เจ้าเถอะข้าให้เจ้าเลือกแล้ว ในเมื่อเจ้าเลือกทางนี้ข้าตามใจเจ้า จากนี้เจ้าก็ไม่ใช่คนในวังอีกต่อไป เป็นเพียงหลี่เหวินเอาคนธรรมดา และเจ้าก็ห้ามกลับมาที่นี่อีก แต่ ถึงยังไงเจ้าก็เป็นเลือดเนื้อเชื้อไขของข้า ข้าได้สั่งให้ขันทีเตรียมจัดหาจวนไว้ให้เจ้านอกวังแล้ว เจ้าไปอยู่นั่นเถอะ ข้าจะให้คนไปส่งถึงจวนพร้อมคนรับใช้ นี่คือสิ่งสุดท้ายที่ข้าทำให้เจ้าได้ในฐานะพ่อคนหนึ่ง
องค์ชายรองที่คุกเข่าอยู่ ได้เงยหน้ามองฮ่องเต้พร้อมกับน้ำตา
ขอพระทัยเสด็จพ่อ
หลังจากนั้นฮ่องเต้ก็เสด็จกลับ หลังออกมาได้สักพักฮ่องเต้ก็ได้คุยกับขันทีระหว่างทาง
เวนเอลเป็นลูกที่ข้ารักมากที่สุด แต่เขาก็ทำให้ข้าเสียใจมากที่สุด ครั้งแรกที่ข้ารู้เรื่องเวนเอลกับเซินอิวข้าโกรธแทบเลือดขึ้นหน้า แต่พอข้าได้มาเห็นเวนเอาวันนี้ในฐานะพ่อคนหนึ่งข้าอยากเห็นเขามีความสุข เจ้าก็น่าจะรู้ดีในวัง มีแต่การแข่งแย่งชิงดีแสวงหาอำนาจหักหลังได้ทั้งเพื่อนสนิทญาติพี่น้องเพื่อให้ได้อำนาจนั้นมา และถ้าข้าไม่ทำแบบนี้เหล่าขุนนางก็คงไม่จบเป็นแน่
ทูลฝ่าบาทหม่อมฉันคิดว่าพระองค์ตัดสินใจได้ดีแล้ว อย่างน้อยท่านก็ได้รู้ที่อยู่ขององค์ชายรองและอยู่ในสายตาของท่าน และเซินอิวก็เป็นจอมยุทธอันดับต้นๆในยุทธภาพเพียงไง เขาก็ปกป้ององค์ชายได้แน่พะยะค่ะ
อืม จริงของเจ้า เอาล่ะวันนี้ข้ารู้สึกเพลียกลับตำหนักเลยแล้วกัน
ในขณะเดียวกัน หลี่อีที่เพิ่งถูกแต่งตั้งเป็นองค์รัชทายาทก็มาหาหลี่เวนด้วยใบหน้าที่เต็มไปด้วยความเศร้า
พี่รอง ท่านตัดสินใจดีแล้วใช่ไหมขอรับ
ใช่แล้ว และเจ้าไม่ต้องเสียใจหรอกน้องสาม
หลี่เวนเอื้อมมือไปแตะไหล่ของหลี่อีเบา
ตำแหน่งนี้ควรจะเป็นของเจ้าอยู่แล้ว เพราะเจ้ามีความสามารถและเหมาะสมมากกว่าข้า
แต่ข้าก็ไม่อยากให้ท่านต้องออกจากวังไปเลยขอรับ
แม้ข้าจะอยู่นอกวัง ยามใดที่เจ้าคิดถึงข้าก็มาหาได้ เสด็จพ่อไม่ได้ห้าม
ๆการหันหลังให้กับวังหลวงของหลี่เหวินก็เป็นการประกาศว่าเขาต้องการที่จะใช้ชีวิตในแบบของเขาเอง และได้อยู่กับคนที่เขารัก หลังจากตัดสินใจอย่างแน่วแน่แล้ว หลี่เหวินและเซินอิวก็เดินออกจากวังหลวงพร้อมกับคนรับใช้ ไปยังจวนที่ห่างจากวังไกลออกไป เขาทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังฮองเต้ที่มองดูการจากไปของลูกชายคนรองจากในตำหนักก็รู้สึกเจ็บปวด แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ เพราะเขาตัดสินใจแล้วว่าจะปล่อย ให้หลี่เหวินได้มีชีวิตในแบบที่เขาต้องการ หลี่อี้มายืนรอส่งพี่ชายพร้อมน้ำตา
พี่รองถึงยังไงท่านก็ยังเป็นพี่ชายของข้าถึงแม้ท่านจะถูกยศแล้วก็ตาม
องค์ชายรองหันไปพร้อมกับคำนับและกล่าวว่า
ขอพระทัยองค์ชายที่ยังทรงเมตตาและนับถือข้าน้อย
พี่รองอย่าเรียกข้าแบบนี้ เรียกข้าว่าหลี่อีเหมือนเดิมเถอะ
หามิได้ตอนนี้ข้าน้อยไม่ได้เป็นองค์ชายอีกต่อไป แล้วไม่มียศมีตำแหน่งอันใด
หลี่อี้พยักหน้าด้วยความเข้าใจ และในใจก็รู้สึกซาบซึ้งใจในตัวพี่ชายคนรองที่กล้าหาญที่จะทำตามใจตัวเอง เมื่อหลี่เหวินเดินไปถึงประตูวัง เซินวีก็ยื่นมือออกไปหาเขา หลี่เหวินจับมือของเซินวีไว้แน่น ทั้งสองคนหันหลังให้กับวังหลวง และมุ่งหน้าไปยังที่อยู่ใหม่
องค์ชายท่านไม่เสียใจใช่ไหมที่เลือกไปกับข้า
เซินอิ๋วกล่าว
เซินอิวข้าไม่ใช่องค์ชายอีกแล้ว เรียกข้าว่าหลี่เวินเถอะ
หลี่เหวินพูดและมองหน้าเซินอิ๋ว เซินอิ๋วกอดหลี่เหวินแล้วพูดว่า
หลี่เหวินจากนี้ข้าจะดูแลและปกป้องเจ้าตราบชั่วชีวิตของข้า
หลังจากถึงจวนทั้งสองคนก็อยู่ในห้องด้วยกันทั้งคืน แล้วทั้งสองคนก็ได้ไปใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย ไม่มีอำนาจ ไม่มีสงคราม และไม่มีความอิจฉาริษยา แต่มีเพียงแค่ความสุขและความรักที่บริสุทธิ์ใจ